โอ้ยวันนี้ทำเมนูบ้านๆเมนูตามที่เราไปเดินตลาดเนาะตามตลาดนัดยิ่งมีโอ้แม่ยิ่งชอบเดินเราก็ชอบด้วยไม่รู้เป็นยังไงชีวิตจิตใจของแม่เลยนะนี่มาดูที่ว่าแม่บ้างปลาเนี่ยเคยสอนไปแล้วนะนี่ต้องเอาเนื้อมันออกนี่เราบ้างไว้ถึงก้างเลยนะตรงโหนกเนี่ยเนื้อยิ่งเยอะหนูตะกิดมันออกไว้เนี่ยนิดนึง
Okay.
เห็นไหมปลานิลทอดสามรสจ้าวันนี้แม่จะมาทำแบบสามรสแบบบ้านๆแบบตามตลาดนัดตามทั่วไปที่เขาขายกันนะชอบจริงๆเลยนี่เหมือนที่แม่บอกอ่ะนี่เวลาแม่ทำบ้างเห็นไหมเอาเนื้อมันตะกิดเนื้อมันออกมานิดนึงแล้วก็บ้างไปให้ถึงก้างอย่างนี้เลยนะการที่เราจะทอดปลาให้กรอบเนี่ยเวลามันมีเหงือกอยู่อ่ะมันมีน้ำมันอมน้ำมันจะกรอบยากหนูก็นี่เลยเลาะแก้มมันออก อืม อืมแล้วหนูก็ตัดเหงือกมันออกหมุนมันอืม เอามีดนะหมุนมัน บางคนถามแม่ทำไมรู้ทุกเรื่องเลยอ่ะทำไมทำเป็นทุกอย่างอ่ะก็แม่เป็นคนชอบสังเกต เวลาแม่ไปซื้อปลาพวกมืออาชีพเขาทำยังไงแม่ก็แอบแอบครูพักรักจำเข้ามาแล้วก็มาทำเนี่ยเห็นไหม ล้างเกลือให้สะอาดสะอ้าน อันนี้จะล้างหรือจะดองเนี่ยแม่เขาเรียกดองแล้วลูกอย่างเงี้ย เดี๋ยวแม่ไปล้างปลานะแม่ตั้งน้ำมันไว้รอแล้วลูก เออเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเมนูนี้ง่ายมาก อาบน้ำอาบท่าให้ปลาเรียบร้อยหมดแล้วเห็นไหมเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้มันแห้งเนี่ยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้แห้งเห็นไหมจากที่ปลาที่หนูเห็นเมื่อกี้ตอนแม่ทำใหม่ๆมันจะมีเมือกใส่กุ้งใส่เกลือให้มันเรียบร้อยแล้วหนูดูสิดูความสดใสมันดิ นี่เห็นไหมสะอาดสะอ้านโอ้ยเนาะ น่ากินแท้นี่ขออวดผ้าถุงหน่อย เอฟ ซี ซื้อให้อีกแล้วหืมเขารักแม่สบายไปอย่างหนึ่งไม่ต้องซื้ออะไรเองเลยเสื้อก็มี เอฟ ซี ซื้อให้ถุงก็มี เอฟ ซี เออ เอฟ ซี เอฟ ซี ซื้อให้เฮงๆรวยๆนะลูกคิดหวังสิ่งใดให้ได้ดังใจที่ปรารถนานะสาธุเจริญพรลูก
Okay.
น้ำมันเยอะดีด้วย แตงโมว้าว แม่โดนระเบิดสงครามโลกครั้งที่สามนี่ดูเห็นไหมริ้วปลาแม่น่ากินมากเลยถ้าหนูบ้างได้อย่างนี้นะแล้วหนูจะสุกไวแป๊บเดียวเลยสุกแล้วเนี่ยเพราะว่ามันไปถึงก้างแล้วก็กรอบเสมอกันเลยแต่เมนูเนี้ยหนูไม่ต้องกรอบมากถ้ากรอบมากกินแล้วมันจะแข็งถ้าหนูจะกรอบคือหนูต้องกินกับน้ำปลาพริกถึงจะอร่อยแต่เมนูนี้ไม่ต้องกรอบมากเลยนะนี่ พอปลามันสุกแล้วเราจะทำให้เนื้อมันเหลืองเราเพิ่มไฟไปนิดนึงอันนี้คือเทคนิคของแม่อันแรกอ่ะคือไฟอ่อนๆใช่ไหมมันจะได้กล่อมให้สุกเสมอกันแต่พอมันสุกแล้วเราจะทำยังไงให้สีมันสวยหนูเพิ่มไฟให้น้ำมันมันแรงอีกนิดนึงให้น้ำมันมันร้อนแรงอีกนิดนึงรับรองปลาหนูจะสีสวยเอาไปทอดไข่นะ
Okay.
ถ้าหนูเห็นช่องมันมีน้ำมันเดือดอย่างนี้หมายความว่ามันยังไม่กรอบแต่พอดีว่าเมนูนี้แม่ไม่ต้องการความกรอบเนี่ยมันก็เลยสุกได้แล้วนี่เห็นไหม ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่บอกสั้นๆง่ายๆเพราะเมนูเนี้ยส่วนผสมไม่เยอะทำไปบอกไปหนูจะเข้าใจเองง่ายนิดเดียวจะได้ไม่ยืดเยื้อน้ำมันที่เราทอดปลาเมื่อกี้นี้หนูก็ใส่ลงไปเลยจ้าเนี่ยความร้อนมันยังคงอยู่ หนูเอากระเทียมนี่ กระเทียมที่เราโขกหรือกระเทียมปั่นเนี่ยเอาไปผัด
Okay.
เห็นไหมหนูผัดไป พอมันเหลืองๆหอมๆได้กลิ่นเลยไหมหอมๆเหลืองๆประมาณนี้นะอย่าให้ไหม้ล่ะ หนูก็เอาปลาเนี่ยเอ้ยเอาน้ำมันเนี่ยเอ้ยเอาพริกนี่อะไรเนี่ยผัดลงไปด้วยกันอย่างนี้ จากนั้นนี่สูตรเด็ดเคล็ดลับไม่ยากเลยน้ำจิ้มไก่ยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนที่หนูชอบอ่ะ
Okay.
นะหนูชอบอะไรหนูก็ใส่นะหนูใส่ลงไปเลย หนูชิมรสได้ดังใจที่หนูอยากได้ไหมมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มหนูก็แตะชิมอย่างนี้เลย เปรี้ยวไปสำหรับแม่นะเปรี้ยวไปหนูก็ตักน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายก็ได้ลูก
Okay.
ใส่ลงไปนิดเดียว มันเปรี้ยวนำอย่างเดียวหนูก็เพิ่มเค็มไปนิดนึง แค่นั้นเองน้ำจิ้มไก่ก็ง่าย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 หาซื้อได้ทั่วไปนี่แหละน้ำจิ้มไก่เหนียวเหนียวเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมสวยงาม ตามท้องเรื่องเรื่องอะไรเอ่ย เรียบร้อยแล้วหนูก็ไปราดกับปลาที่หนูอยากราดน่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปลาราดพริกของแม่ถูกใจแม่ตรงที่ว่าคิดถึงเมนูเนี้ยชอบจริงเลยปลานะมันตัวเล็กกว่านี้นิดนึงโอ้ยมันก็ไม่แพงนะตัวละหกสิบบาทอืม อืมกินแล้วนะชิมแล้วนะสังเกตไหมมันไม่กรอบเยอะหรอกกรอบเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันมันไม่ฉ่ำ นี่ โอ้โหเมนูปลาเนี่ยกินเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อ นี่ โอ้โห ร้อน ต้องเบิ้ลคำสอง รสมันเปรี้ยวหวานเค็มมันมาพร้อมกันเผ็ดบ้างนิดหน่อยไม่ได้เผ็ดจนกระชากออกมาอย่างนี้เลยไม่ใช่นะมันเป็นปลาสามรสที่รสที่ธรรมชาติที่สุดเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีแม่บอกเลยว่าทำกินก็ได้ทำขายก็รวยเมนูนี้หนูลองไปทำดูทำไม่ยากวัตถุดิบก็ไม่เยอะที่แม่บอกเนี่ยคืออาชีพทางนั้นแม่อยากให้หนูมีอาชีพแล้วก็ได้กินของอร่อยๆทำตามใจแม่นะลูกได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วได้เทคนิคดีๆไปแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกับข้าวกับตาจ้า ถ้าอยากเจอแม่ก็มาบ้านยี่สามนะลูก แม่คอยอยู่น้องสตังก็อยู่ที่นี่ขอกินอีกคำหนึ่งนะลูกหืมคือดีอ่ะ คืออร่อยมาก อือหือไปแล้วไปแล้วนะ